เคยมีคำถามสงสัยไหมคะว่าทำไมพยายามคุมอาหารเท่าไหร่ ออกกำลังกายหนักขนาดไหน แต่ทำไมน้ำหนักไม่ลงเลย วันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชออยนะคะ ปัจจุบันเป็นนักวิ่ง เป็นเทรนเนอร์ แล้วก็เป็นโค้ชโภชนาการนะคะ Certified by มหาลัยแม่ฟ้าหลวงสาขาลดน้ำหนักเพื่อการชะลอวัยโดยเฉพาะเลยค่ะ ช่วงนี้มีคำถามมาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่พยายามคุมอาหารคุมน้ำหนัก โดยการที่อดอาหารบ้างกินอาหารน้อยบ้าง ออกกำลังกายเยอะบ้าง แต่น้ำหนักไม่ขยับเลย น้ำหนักนิ่ง เอ๊ะ และแต่บางคนก็มีคำถามนะคะว่าดูรู้สึกว่าน้ำหนักไม่ขยับเหมือนกัน แต่ว่ารูปร่างดูเปลี่ยนไป มันเกิดจากอะไรกัน เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายขยายความข้อสงสัยทั้งหมดให้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ต้องบอกกันว่าว่าน้ำหนักตัวคนเรามันบอกอะไรเราไม่ได้นะ เนื่องจากว่าบางคนน่ะหนัก หกสิบ แล้วบางคนลดเหลือมา ห้าสิบ กิโลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักที่หาย สิบ กิโลไปเนี่ยเป็นน้ำหนักของอะไร อันนี้ต้องเกิดคำถามกับตัวเองก่อนนะ เพราะเนื่องจากว่าร่างกายของคนเราประกอบไปด้วย สี่ อย่างด้วยกันก็คือไขมัน กล้ามเนื้อ น้ำ แล้วก็กระดูกนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใครมีเครื่องชั่ง body composition โดยเฉพาะยี่ห้อทานิต้าที่พี่ออยแนะนำนะคะ เครื่องชั่งตัวนี้นะคะ สามารถบอกรายละเอียดของเราได้ดีอย่างมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าจะบอกด้วยนะคะว่าไขมันเรามีกี่เปอร์เซ็นต์ กล้ามเนื้อเรามีกี่กิโลกรัมนะคะ ไขมันช่องท้องเรามีเท่าไหร่ ตรงนี้แหละค่ะ สามารถจะได้รู้เลยว่าน้ำหนักที่หายไปเป็นน้ำหนักของอะไร คำถามข้อแรกนะคะ บางคนบอกว่าพยายามคุมอาหารมาเยอะแล้วเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ อันดับแรกก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการคุมอาหารหมายถึงการควบคุมสัดส่วนของพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเรากินสามมื้อแล้วลงไปเหลือสองมื้อ จากสองมื้อลงไปเหลือมื้อเดียว อะไรแบบนี้คือไม่ถูกต้องนะคะ โดยเฉพาะคนทำ ไอ เอฟ นะ ออยเห็นหลายๆคนเนี่ยมักจะมาเลยนะคะ กินสองมื้อมาเลยค่ะ พี่ออยกินนิดเดียวเองนะคะทำไมหนูน้ำหนักไม่ลดลงเลย อันนี้เนี่ยคะผิดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการกินอาหารน้อยลงเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ระบบเผาผลาญเรามีปัญหาได้ค่ะข้อที่สองนะคะ บางคนบอกว่าพยายามคุมน้ำหนักมาตลอดแล้วนะคะ แต่ดูน้ำหนักยังนิ่ง น้ำหนักไม่ลง แต่รู้สึกว่าสัดส่วนเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็มันหายไป อันนี้นะคะสันนิษฐานได้เลยนะคะว่าเป็นในส่วนของน้ำหนักไขมันที่หายไป แต่กล้ามเนื้อเรายังคงที่ หรือกล้ามเนื้ออาจจะเพิ่มขึ้นมาด้วยซ้ำค่ะ เพราะเนื่องจากว่าน้ำหนักตัวคนเราอ่ะอย่างที่บอกนะคะ มีทั้งไขมันแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะ บางทีไขมันลดลงไปแต่กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมา มันเลยทำให้น้ำหนักรวมของเราเนี่ยยังคงที่นะคะ อย่างนักเรียนของพี่ออยบางคนนะคะ น้ำหนักไขมันน่ะหายไปสองกิโล กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมาสองโล เป็นไงคะ น้ำหนักรวมก็ยังนิ่งใช่ไหมคะ น้ำหนักเท่าเดิมเลย แต่หุ่นสัดส่วนดีขึ้น อันนี้อาจจะเป็นไปได้นะคะ ถ้าเกิดอยากจะรู้เนี่ยก็ต้องเทียบ before after กับเครื่องชั่ง body composition อย่างที่แนะนำไปค่ะข้อที่สามนะคะ ออกกำลังกายมาตั้งนานแล้วทำไมไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการออกกำลังกายทำให้ร่างกายเราแข็งแรงและเฟิร์มกระชับมากขึ้น ไม่ใช่ว่าการออกกำลังกายเพื่อการลดน้ำหนักนะคะ การออกกำลังกายที่ถูกต้องเนี่ยนั่นหมายถึงว่าจะต้องออกทั้ง cardio นะคะเพื่อพัฒนาปอดแล้วก็หัวใจ แล้วก็ weight training เพื่อสามารถสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็รักษากล้ามเนื้อเอาไว้ให้ได้ ดังนั้นเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยให้เพิ่มระบบเผาผลาญเราก็จริงค่ะ แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยการออกกำลังกายก็เพื่อความแข็งแรงนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะออกกำลังกายเพื่อหวังผลให้ลดน้ำหนักได้ อันนี้เนี่ยเป็นความคิดที่ผิดเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ อดอาหารก็แล้ว ออกกำลังกายก็แล้วน้ำหนักยังนิ่ง อันนี้ส่อแววเลยนะคะว่าระบบเผาผลาญเราจะพังนะคะ เพราะเนื่องจากว่าร่างกายของคนเราเนี่ยถ้าได้รับสารอาหารน้อยเกินไป แล้วก็ไปใช้พลังงานเขาเยอะมากขึ้นเนี่ยร่างกายจะกำลังปรับสมดุลนะคะ แล้วก็รักษาไขมันช่องท้องเราเอาไว้เยอะๆ เพื่อร่างกายไม่ให้ตายนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะจะทำให้ระบบเผาผลาญเราพังไปเลยนะคะ อาจจะมีปัญหาเนื่องจากว่าร่างกายเขาได้รับสารอาหารไม่ถึงนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้านะคะ พยายามทำมาทุกทางแล้วเนี่ยแต่ลืมไปว่าเรากินสัดส่วนอาหารผิดนั่นเองนะคะ บางคนไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่าอันนี้คือสารอาหาร อันนี้คือพลังงานนะคะ เพราะเนื่องจากว่าคำว่าสารอาหารนั่นหมายถึงสัดส่วนโปรตีน กับสัดส่วนผักหรือไฟเบอร์นั่นเองนะคะ แต่สัดส่วนพลังงานมันคือแป้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันนะคะ หลายๆ คนอาจจะมองว่าอะโวคาโดเนี่ยกินแล้วดีได้รักษาสุขภาพดีนะ เอ้ยมันคือไขมันดี แต่เราลืมไปหรือเปล่านะคะว่าอะโวคาโดเนี่ยพลังงานเขาสูงมากๆ หรือบางคนชอบกินถั่วนะคะ คิดว่าคือโปรตีน แต่ลืมไปหรือเปล่าคะว่าถั่วเนี่ยมันให้พลังงานเราสูงมากๆก็จริงนะคะ ดังนั้นเนี่ยสัดส่วนอาหารที่เราจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าอะไรคือพลังงานอะไรคือสารอาหาร อันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะ บางคนกินมื้อเดียว แต่ว่าดันไปกินสัดส่วนพลังงานเยอะเกินไป ร่างกายก็เกิดการสะสมไขมันในช่องท้องมากขึ้น อันนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ข้อหกนะคะ กินสัดส่วนโปรตีนในแต่ละวันไม่ถึงนะคะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูในเรื่องของสารอาหารกับโปรตีนได้นะคะ เนื่องจากว่าพี่ออยเนี่ยได้อธิบายรายละเอียดว่าโปรตีนแต่ละชนิดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะ เพราะว่าการกินโปรตีนให้ถึงเนี่ยมันสามารถลดไขมันลงได้ดีมากๆเลย ยังนึกภาพง่ายๆนะ ตอนนี้เตาเผาเรามีอยู่แค่นี้นะคะ แต่ว่าไขมันเราหยิบมีอยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไขมันมันเยอะมากกว่าเตาเผาของเราเนี่ยมันก็ไม่สามารถลดไขมันลงได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการกินโปรตีนให้ถึงต่อวันเนี่ยมันเลยสำคัญมากๆค่ะข้อที่เจ็ดต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะคะ ในเมื่อเรากินสัดส่วนโปรตีนเนี่ยต่อวันไม่ถึงอยู่แล้วนะ แต่สุดท้ายเรากลับไปอิงการกินโปรตีนจากพืชมากเกินไปนะคะ อย่าลืมนะคะว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยมันมีไขมันต่ำก็จริง แต่ว่าเขาเนี่ยพลังงานสูงมากๆ ในขณะที่โปรตีนจากสัตว์นะคะเขามีไขมันก็จริง แต่เราสามารถหลีกเลี่ยงในส่วนของมันหรือของหนังของเขาได้นะคะ ที่สำคัญก็คือโปรตีนจากสัตว์เนี่ยเขามีกรดอะมิโนที่สามารถสร้างเส้นใยกล้ามเนื้อของเราเนี่ยได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ อ๋อแล้วลืมบอกนึกไปนะคะว่าสาย plant-based ทั้งหลายแหละนะคะ โดยเฉพาะคนที่กินโปรตีนที่มาจากถั่วเหลือง อันนี้จะต้องระวังสารไฟโตเอสโตรเจนที่เป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ที่มันอยู่ในถั่วเหลืองด้วยนะคะ เพราะเนื่องจากว่าสารตัวนี้นะคะ ถ้าทานไปมากๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีการสะสมไขมันในช่องท้อง หรือว่าสะสมที่สะโพกมากขึ้นนะคะ เพราะว่าบางบริษัทนะคะที่เป็นสาย plant-based เนี่ยก็จะไม่ได้สกัดสารไฟโตเอสโตรเจนออก เพราะดังนั้นเนี่ยไขมันมันอาจจะลดลงได้ดีนะคะ ถ้าเกิดกินโปรตีนถึงลดน้ำหนักที่ถูกต้อง แต่กลายเป็นว่าสะสมที่ไขมันในช่องท้องมากขึ้นหรือสะโพกมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ แปด นะคะ ในเมื่อเราพยายามดูแลตัวเองร่างกายให้ดีแล้วเนี่ย แต่เราลืมไปว่าเรื่องการนอนนะคะ ก็สำคัญมากอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าการนอนให้ถึงเนี่ยเพียงพอต่อวันเนี่ยนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด หรือ เก้า ชั่วโมงของบางคนนะคะสำคัญมากๆเลยนะ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่นอนดึกเนี่ย growth hormone มันอาจจะไม่หลั่งออกมาทำงานนะคะ และทำให้ซ่อมแซมฟื้นฟูร่างกายไม่ดีขึ้นด้วย ข้อที่ เก้า ค่ะ เราพยายามอย่าหักดิบกับของที่เราชอบนะคะ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดประเด็นที่สำคัญมากๆเลยสำหรับหลายๆคนที่ยังชอบกินของอร่อยๆที่เป็นของมันๆของทอดหรือของหวานหรือเบเกอรี่ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราหักดิบไปเลยเนี่ยเราอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดความเครียดได้นะ สิ่งที่สำคัญคือค่อยๆลดลงนะคะ ค่อยๆลดลงเรื่อยๆวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีค่ะ ข้อที่ สิบ ให้เป็นแง่คิดปรัชญาไปละกันนะคะ จะบอกว่าคนเราเนี่ยควรจะแข่งขันกับตัวเราเองในเมื่อวานนะ พยายามอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ ว่าเอ้ยคนอื่นเนี่ยลดน้ำหนักได้เยอะกว่าเรานะคะ ต่อสัปดาห์ แต่ของเราทำไมไม่ไปไหนเลยเนี่ยออยอยากจะบอกว่าคนเราเนี่ยต้นทุนไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะแข่งขันกับตัวเองในเมื่อวานดีกว่า วันนี้เนี่ยเราออกมาเดินเล่นได้แล้ว แต่วันที่แล้วเนี่ยเรายังนอนติดอยู่บนเตียงเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่า success แล้ว เราก็ค่อยๆ ปรับพฤติกรรมไปทีละวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ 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 นะคะ มันเลยจะทำให้ สามร้อยหกสิบห้า วันของทุกคนมีการพัฒนาอย่างแน่นอนค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการดูแลร่างกายตัวเองอย่างถูกต้องและยั่งยืนนะคะ ถ้าใครที่จะต้องการปรึกษาเบื้องต้นทักมาได้เลยค่ะ หรือถ้าใครต้องการให้พี่ออยดูแลนะคะ พี่ออยสามารถดูแลได้นะคะ เพราะว่าพี่ออยจะ customize แต่ละคนนะคะ เพราะว่าปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆคนมีปัญหาแตกต่างกันมากเหลือเกิน ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องมาวิเคราะห์ปัญหาชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็พบปรับพูดคุยกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ติดตามแล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ